สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวโซนสวนผักนะคะเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนะคะวันนี้เนี่ยเพจบ้านดีบ้านสวยนะคะมีมาแนะนำหนึ่งหลังค่ะหมู่บ้านนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทำเลดีมากๆนะคะติดกับถนนสวนผักเลยค่ะชื่อโครงการนะคะหมู่บ้านภานุการ์เด้นนะคะซึ่งตัวบ้านนะคะเป็นบ้านไซส์ใหญ่ค่ะขนาดของบ้านนะคะจะเป็นขนาดที่ดินเนี่ยอยู่ที่ 83 ตารางวาค่ะพื้นที่ใช้สอยนะคะมากกว่า 200 ตารางเมตรในส่วนของบ้านนะคะสามารถจอดรถภายในบ้านเนี่ยได้สูงสุดถึง 4 คันเลยค่ะตัวบ้านนะคะจะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นค่ะต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้นะคะคุ้มค่ากับราคามากๆค่ะในส่วนของทำเลอย่างที่แจ้งนะคะว่าดีสุดๆไปเลยค่ะจะเข้าเมืองหรือออกเมืองนะคะก็เดินทางสะดวกสบายค่ะพื้นที่รอบนอกเนี่ยสิ่งแวดล้อมนะคะหรือแม้แต่การรักษาความปลอดภัยเนี่ยเรามีรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวจะพาเข้ามาดูภายในบ้านกันนะคะบ้านนะคะห้องโถงเนี่ยจะเป็นห้องโถงที่ใหญ่มากๆค่ะแล้วก็มีการแบ่งสรรปันส่วนหรือว่าจัดสรรไว้อย่างลงตัวมากๆค่ะด้านนี้นะคะก็จะเป็นมุมด้านหน้านะคะซึ่งจะมองเห็นในส่วนของบริเวณหน้าบ้านนะคะพร้อมกับเพื่อนบ้านเข้ามานะคะในส่วนของด้านในอย่างที่แจ้งค่ะฝ้านะคะเราเปลี่ยนเป็นฝ้าหลุมค่ะพร้อมกับติดตั้งในส่วนของไฟดาวไลท์นะคะเข้ามาห้องแรกนะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะห้องน้ำชั้นล่างนะคะซึ่งมีการเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดนะคะปูกระเบื้องเต็มค่ะติดตั้งในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะคะที่สำคัญนะคะบ้านหลังนี้เนี่ยทางคุณเจ้าของบ้านนะคะการันตีเลยค่ะว่าในส่วนของระบบไฟระบบน้ำนะคะมีการติดตั้งใหม่ทั้งหมดนะคะไม่ได้ใช้ของเดิมของบ้านค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะหากลูกค้าคนไหนนะคะที่อยากจะได้บ้านนะคะแล้วอาจจะมีความกังวลเรื่องของระบบน้ำระบบไฟนะคะหลังนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะคุณเจ้าของบ้านแจ้งไว้ชัดเจนแล้วค่ะราคาขายบ้านหลังนี้นะคะต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ากับราคามากจริงๆค่ะตั้งอยู่ที่ 7,490,000 บาทนะคะทางผู้เจ้าของบ้านนะคะน่ารักมากๆค่ะฟรีในส่วนของค่าใช้จ่ายณวันโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยค่ะมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมที่สามารถเอาไว้ใช้เป็นโซนอเนกประสงค์ได้ค่ะจะเป็นที่จอดจักรยานนะคะมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะไว้นั่งเล่นนะคะหรือว่าทำในส่วนของกิจกรรมภายในครอบครัวก็ได้ค่ะเข้ามามุมนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องครัวค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบทำอาหารนะคะแล้วก็ต้องการห้องครัวที่เป็นครัวโล่งนะคะโปร่งๆเนี่ยหลังนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะเพราะที่สำคัญนะคะห้องนะคะมันอยู่ด้านหลังค่ะเพราะฉะนั้นกลิ่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่สามารถเข้าไปรบกวนภายในห้องโถงบ้านได้และพื้นที่ด้านข้างนะคะที่เหลือเนี่ยสามารถที่จะจัดเป็นสวนหรือว่าจะทำเป็นมุมนั่งเล่นชิลๆก็ได้เลยนะคะเดี๋ยวถัดไปนะคะจะพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปชมชั้น2กันค่ะสำหรับชั้น2นะคะจะมีทั้งหมดนะคะ3ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะอย่างที่แจ้งนะคะบ้านหลังนี้เนี่ยฟังก์ชันคือ3ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องครัวนะคะขึ้นมาด้านบนนะคะก็จะพบกับ layer ของห้องค่ะต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้นะคะการจัดในส่วนของ layer ห้องนะคะถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะและที่สำคัญเนี่ยหน้าบ้านนะคะหันทางทิศเหนือด้วยค่ะมุมนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมห้องโถงของทางชั้น2นะคะใครสามารถทำเป็นห้องพระก็ได้ค่ะเดี๋ยวห้องแรกนะคะที่เราจะพามาดูนะคะก็จะเป็นห้องนอนค่ะซึ่งอยู่ด้านหน้านะคะห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนที่เป็น master bedroom ค่ะเป็นไซส์ใหญ่เพราะจะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะสามารถตั้งเตียงนะคะหรือเฟอร์นิเจอร์เซตใหญ่ได้เลยค่ะต้องบอกว่าใครนะคะที่ชอบห้องนอนใหญ่ๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของการจัดระเบียบเกี่ยวกับการแต่งห้องนะคะถือว่า โอเคมากๆเลยค่ะสำหรับห้องนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ถามว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเดินทางยากไหมต้องบอกว่าไม่ยุ่งยากเลยค่ะเพราะหมู่บ้านนี้นะคะเดินทางสะดวกมากๆอย่างที่แจ้งว่าติดกับถนนใหญ่เลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใกล้กับทางด่วนนะคะสามารถไปนนทบุรีก็ได้นะคะเข้าเมืองหรือว่ากรุงเทพมหานครก็ได้เช่นกันค่ะสำหรับหมู่บ้านนี้นะคะสถานที่ใกล้เคียงกับหมู่บ้านนะคะก็จะมีโรงเรียนเพลินพัฒนาค่ะตลาดสดนะคะธนบุรีนะคะโรงพยาบาลธนบุรีทวีวัฒนาค่ะหรือว่าจะเป็นทางยกระดับนะคะประจิมรัฐานะคะหรือว่าเส้นกาญจนาภิเษกจตุจักรค่ะและที่สำคัญก็จะใกล้กับทางยกระดับบรมราชชนนีด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจบ้านหลังนี้ทางเรานะคะมีการประเมินวงเงินให้ก่อนยื่นกู้สินเชื่อฟรีค่ะเอกสารในการประเมินไม่ยุ่งยากนะคะใช้เพียงแค่สลิปเงินเดือนนะคะย้อนหลัง6เดือนล่าสุดแนบคู่กับเครดิตบูโรค่ะไม่เกิน 3-5 วันทำการทราบผลการพิจารณาวงเงินนะคะแอบกระซิบอีกนิดนึงนะคะบ้านหลังนี้นะคะประตูรั้วเนี่ยเป็นประตูอัตโนมัตินะคะสำหรับใครเนี่ยที่ชอบความปลอดภัยนะคะหลังนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะคิดจะซื้อบ้านนึกถึงเรานะคะบ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่บ้านพร้อมอยู่ไม่ต้องรอสร้างค่ะ